วันนี้เวลา 9:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ธนาคารสัตว์ทะเลเกาะสีชังโดยชุมชนเพื่อชุมชนยั่งยืนในพระราชูปถัมภ์อำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีที่ทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์เมื่อปี 2564รวมทั้งยังพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้เครื่องหมายและคำขวัญพระราชทานของโครงการเปิดโลกมรดกทะเลไทยในพระราชูปถัมภ์เป็นเครื่องหมายและคำขวัญประจำศูนย์โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นหน่วยงานรับผิดชอบและดำเนินงานถ่ายทอดความรู้ฟื้นฟูทรัพยากรสร้างการมีส่วนร่วมนำพาชุมชนสู่ความมั่นคงและยั่งยืนด้วยการพัฒนางานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมชั้นต่อยอดถ่ายทอดปลูกจิตสำนึกสร้างกิจกรรมการมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมายและชุมชนเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งให้คงความอุดมสมบูรณ์ ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆอาทิธนาคารกล้าปะการังอ่อนซึ่งเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย โดยเมื่อปี 2562 ทรงขยายพันธุ์ปะการังอ่อนหนังดอกเห็ดปัจจุบันยังคงเลี้ยงอยู่ในตู้กระจกเพื่อเป็นต้นแบบการจัดตั้งธนาคารกล้าปะการังอ่อนโดยกล้าปะการังอ่อนที่นำมาฟื้นฟูในทะเลเกาะสีชังจะมีอายุประมาณ 3-4 ปีเพื่อฟื้นฟูแนวปะการังที่มีสภาพเสื่อมโทรม ทั้งนี้กรมประมงได้อนุญาตคณะนักวิจัยใช้ปะการังอ่อนดอกเห็ดปะการังอ่อนนิ้วมือและปะการังอ่อนนิ้วมือสีดำซึ่งพบในพื้นที่เกาะสีชังในการวิจัยและพัฒนาเทคนิคการขยายพันธุ์ปะการังในปี 2557 พร้อมกันนี้ที่ธนาคารปูม้าส่งปล่อยแม่ปูม้าลูกปูม้าลูกหมึกหอมหมึกกระดองหอยหวานและลูกฉลามกบลงสู่ทะเลเพื่อให้มีอัตราการรอดสูงยิ่งขึ้นซึ่งผลการดำเนินงานระหว่างปี 2562 ถึง 2567 ชาวประมงปูม้าเกาะสีชังได้นำแม่ปูม้าไข่นอกกระดองฝากธนาคารรวม 37,198 ตัวและธนาคารได้ปล่อยลูกปูม้าระยะแรกฟักลงสู่ทะเลกว่า 43,000 ล้านตัว นอกจากนี้ยังจัดตั้งธนาคารหมึกธนาคารหอยหวานธนาคารฉลามกบซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้การขยายพันธุ์สัตว์ทะเลที่มีความสำคัญเชิงเศรษฐกิจและระบบนิเวศอาทิปะการังอ่อนกาลปังหาหมึกหอยหวานฉลามกบสัตว์ทะเลประเภทสงวนและคุ้มครองรวมทั้งสัตว์ทะเลประเภทสวยงามที่หายากเป็นพิษและอันตรายสำหรับแผนการดำเนินงาน 2567 ถึง 2570 ทางศูนย์ดำเนินงานต่อเนื่องตามภารกิจหลักในการฟื้นฟูทรัพยากรและระบบนิเวศชายฝั่งและการพัฒนาแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวเชิงนิเวศทางทะเลของอำเภอเกาะสีชังรวมถึงการนำผลงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่การใช้ประโยชน์จริงในการฟื้นฟูทรัพยากรปะการังอ่อนกาลาปังหาและหอยหวานภายใต้การสนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรและสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ด้านการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้มูลค่าขยะได้รับความร่วมมือจากสถาบันการศึกษาภาคเอกชนและชุมชนเกาะสีชังเพื่อร่วมกันจัดการและเพิ่มมูลค่าของขยะเปลือกหอยทะเลจากการเพาะเลี้ยงการประมงพื้นบ้านและการจัดการขยะเปลือกปูและกุ้งจากร้านอาหารทะเลและการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารชุมชนเนื่องจากปัญหากลิ่นเหม็นปัญหาแมลงวันตอมและแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคนอกจากจะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วชุมชนยังได้ผลประโยชน์จากการนำขยะเปลือกหอยที่เหลือทิ้งมาเพิ่มมูลค่าในรูปแบบต่างๆเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวบ้านอีกทางหนึ่งเช่นการนำเปลือกหอยไปบำบัดน้ำเสียทดแทนปูนขาวจากหินปูนการผลิตคอนกรีตหากมีแนวทางการจัดการขยะที่ถูกต้องและเหมาะสมกับพื้นที่นอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลงได้ยังลดปัญหามลพิษและช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่ง ภายในศูนย์เรียนรู้จัดพื้นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเกาะสีชังภายใต้โครงการเคียงข้างชุมชน Together with Community ร่วมกับวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนเกาะสีชังอีกด้วย